สวัสดีครับมาพบกับ Ford SG Car นะครับ วันนี้นะครับกัสก็จะพามาดูรถนะครับ Open Cab R เอ็กซ์ แอล Plus นะครับ ตัวนี้ราคารถอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าพัน บาทนะครับอ่าเรามาดูกันว่า ตัวเนี้ยแต่งอะไรมาบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับอ่ากระจังหน้าเรานะครับ กระจังหน้าเราเป็น Raptor วี หก นะครับ พร้อมไฟ สาม ดวงเลยนะครับอ่าถัดมาทางด้านล่างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกันชนเหล็กนะครับของ Outlander นะครับ ห่วงแดงนะครับ ห่วงแดงครับถัดมานะครับ ก็จะเป็นตัวครอบไฟนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นสีดำด้านนะครับ ต่อมาเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นซุ้มล้อนะครับ ซุ้มล้อตัวนี้นะครับ หก นิ้วนะครับ หมุดเงินนะครับทำให้รถเนี่ยดูบึกบึนขึ้นนะครับอ่าถัดมาทางด้านล่างต่อเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นยาง Monster นะครับ ตัวนี้นะครับซีรีส์ยางนะครับอยู่ที่ สองหกห้า นะครับทับหกสิบ นะครับ อาร์ สิบหก นะครับอ่าแล้วก็แม็กรถก็จะเป็นแบบโฮฟนะครับ หรือว่าลายดอกไม้นะครับ สไตล์อเมริกันครับอ่าถัดมานะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นราวหลังคารถนะครับอ่าสีดำนะครับ ถัดมาด้านล่างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคิ้วกันสาดนะครับอ่าลงมาเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเบ้ามือจับนะครับ ทางด้านหลังนะครับ ด้านท้ายเราก็จะติด roll bar หลังนะครับ เป็น Outlander นะครับ roll bar เหล็กนะครับอ่าทางด้านท้ายนะครับ ตัวนี้ก็จะมีไฟครอบด้านท้ายให้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นฝาฝาครอบด้านท้ายรถนะครับ เป็น เอฟ โอ อาร์ ดี นะครับ สีดำอ่าพาดูรอบคันนะครับอ่าสำหรับท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับ อยากแต่งรถแนวนี้หรือว่าอยากให้อยากอยากให้ให้กัสรีวิวในในชุดแต่งแบบไหนนะครับ สามารถโทรมาหากัสหรือว่า add ไลน์กัสมาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็พอไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ดีอ่ะดีดีพี่ชอบพี่ชอบ